เห็นน้ำไหมคะ นี่คือทะเลน้ำ น้ำจืดกับน้ำเค็ม วิวสวยมาก นี่คือเขาจะมีที่กล้องมองทะเลนะคะ นี่คือกล้องมองทะเล ทุกคนมาต้องมามองด้วยส่งสายตาไปมองจุดไหนจุดหนึ่งนะคะ นี่คือกล้องมองทางไกล แบบชมวิวทะเลนะคะ นี่ก็คือทางเข้าเรือ ทางเข้าเรือนะคะ เห็นไหมคะ คือทางเข้าเรือ นี่คือบรรยากาศ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมาก เห็นไหมคะ นี่คือทางเข้าเรือ เห็นไหมคะ ทีนี้เราก็จะไปตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ที่ตรงนี้เราจะมาหาปู หาหอยทุกปีนะคะ ที่ตรงนี้ ตอนนี้เราไม่สามารถจะลงไปได้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเย็น นี่คือบรรยากาศตอนนี้ เสียงเครื่องบินด้วย เสียงน้ำทะเลด้วย บรรยากาศตอนนี้สบายค่ะ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าอร่ามมากเลย เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมีหอยนางรม มีหอยภู่ หอยแมลงภู่ หอยขม มีกุ้ง มีปู มีปูทุกอย่างนะคะ ตรงเนี้ย คือเราหาตามสบาย ไม่ต้องเสียค่าอะไร เห็นไหมคะ เนี่ย เราก็จะกลับไปที่เราลงมาตะกี้เห็นไหมคะ นี่คือบรรยากาศคือนักท่องเที่ยวโดยตรงนะคะ ตรงเนี้ย ทุกคนมาเที่ยวฮอลแลนด์อย่างเยอรมนี เบลเยียม ฝรั่งเศส ทุกคนก็จะจอง zomer เหมือนที่บ้านให้เราเช่า เรามีบ้านให้เขาเช่าอย่างเงี้ย คือตอนนี้เต็มหมดแล้วนะคะ คือตอนนี้คือบ้านจนถึงวันเดือนสิงหา พฤศจิกาคือไม่มีบ้านว่างแล้วนะคะ คือจองเต็มหมดแล้ว เห็นไหมคะ นี่วิวทะเล สวยไหมคะวิวทะเล คิดว่าสวยนะคะ วันนี้เราก็มาให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือบรรยากาศฮอลแลนด์ตอนนี้ เห็นไหมคะ เออวิวสวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ วิวสวยมากเลย วันนี้เดิน เดินทำมาคลิปไปด้วยดูไอ้น้ำไปด้วยนะคะ ถามว่าร้อนไหมไม่ร้อนชอบหนาวนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงโดยพยาการบางทีก็อาจจะไม่สบายได้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่เราก็เดินไปเห็นไหมคะเนี่ยตรงนี้ทุกอย่างคือเขาจะมีแบบให้เช่าหมดนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ยคือให้เช่า ทุกคนมามือเปล่า ทุกอย่างสามารถเช่าได้หมด นี่คือที่ท่องเที่ยวโดยตรงของโซนนี้ นี่แค่โซนนี้นะคะ ยังมีอีกหลายโซนต้องสวยกว่านี้ แต่วันนี้เอาข้างๆบ้าน ให้ทุกคนได้ดูก่อน ไม่จำเป็นต้องไปถ่ายทะเลที่อื่น ที่ท่องเที่ยวที่อื่น เอาสไตล์ของเราเองข้างๆบ้าน เห็นไหมคะ พอเมื่อยๆมาแล้วก็จะมานั่ง มันจะมีที่นั่งให้มีทุกจุดนะคะ มีทุกจุด นี่คือวิว วิวก็สวยนะคะ เห็นไหมคะ วิวก็สวย สวยแบบเรียบๆนะคะ เห็นไหมคะ ก็มีคนปั่นจักรยานแล้วก็นั่งนั่งพักแบบเมื่อยอย่างเงี้ย เห็นไหมคะนี่ชมวิวยิ่งเกิดกลางนะตอนนี้มีกลิ่นทะเลขึ้นมา เห็นไหมคะวิวจะสวยมากให้ทุกคนดูอีกรอบนะคะ แต่ในน้ำนั้นเย็นนะคะ น้ำนี่เย็น ยังไม่ถึง summer ที่แท้จริงเบื้องล่ำดูเดี๋ยวชอบที่ว่ามีเรือเขาจะมีอย่างเรือก็ไปกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงเขาจะมีบอกทุกอย่างนะคะ